เห็นเป็นนางเอกสวยหวานเรียบร้อยตลอดค่ะ แต่ถึงเวลาที่ต้องช่วงชิงหนุ่มในฝัน
ค่ะ
ต้องบอกเลยนะคะว่าแม่แอฟ ทักษอรของเราเนี่ยสู้ตายยืนหนึ่งจริงๆค่ะ ถึงต้องออกมาลั่นเนี่ยกลางโซเชียลแบบนี้เลยนะคะว่าคนนี้แม่ขอเธอ
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องคุณผู้ชมแม่แอฟไปให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งเนี่ยรายการพี่เติ้ลเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็มีคำถามถึงหนุ่มในฝันของแม่นะคะว่าแม่ชอบแบบไหน
ค่ะ
คือแม่ก็ตอบนะคะว่าจริงๆอ่ะสายฝอแม่ก็ชอบนะจ๊ะ
อุ๊ยได้เหรอ?
ลีโอนาร์โด ดิคาปิโอไงพระเอกไททานิกแต่หลังๆมาเนี่ยนะคะหนุ่มเกาหลีมันก็หล่อนะแม่แอฟก็ชอบแล้วโซจีซบ
อุ๊ย ค่ะ เออ
แต่เขาดันแต่งงานไปแล้วกับแฟนนักข่าวอ่ะเออก็เหลือหนึ่งเดียวเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้หัวใจแม่เนี่ยกระชุ่มกระชวยนะคะก็คือกงยูคุณผู้ชม
ค่ะ อ้อ อุ๊ย ตายแล้ว
กงยูนี่เขามีฉายานะคะเจ้าของฉายาลมหายใจแห่งภาคพื้นเอเชีย
ค่ะ ดิฉันรักเขา
เป็นพระเอกซุปตาแดนกิมจิเกาหลีนั่นเองค่ะแม่แอฟถึงก็บอกว่าเหลือกงยูยังไม่ได้แต่งงานแต่เขาจะแต่งงานไปได้ยังไงในเมื่อแม่แอฟยังอยู่ตรงนี้ยังไม่แต่งเลย
ค่ะ หา ก็คือจะต้องให้แต่งกับแม่แอฟใช่ไหม?
จริงคุณผู้ชมแอบมโนนิดนึงค่ะคลิปนี้นะคะเป็นไวรัลเหมือนกันค่ะว่าที่แท้พระเอกคนนี้เองนะคะเป็นหนึ่งในใจของแม่แอฟค่ะทีนี้ก็มี
<chuckles> ค่ะ
ไอ จี เพจเพจหนึ่งเนี่ยแหละค่ะเข้าไปแซวแม่แอฟนะคะพร้อมกับส่งสารท้ารบเลยนะคะบอกว่าแม่แอฟนะเอ่อกงยูเนี่ยเป็นลมหายใจเฮือกสุดท้ายแห่งภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกนะเออผลปรากฏว่าไงรู้ไหมคะแม่แอฟเข้าไปทวงเหมือนกันค่ะนี่เดี๋ยวให้ดูคอมเมนต์นะคะเรียกว่าสุดฮาจริงๆค่ะแม่แอฟบอกว่าแอฟก็เฮือกสุดท้ายแล้วค่ะขอเถอะ
อืม เอาเสียงน่ารัก ๆ แบบแม่
แอฟก็เฮือกสุดท้ายแล้วค่ะขอเถอะเออแบบนี้คุณผู้ชมแม่แอฟยอมซะที่ไหนล่ะถึงกับเอ่ยปากบอกว่าเนี่ยโค้งสุดท้ายเหมือนกันละขอแม่เถอะชาวเน็ตก็เข้ามาแซวกันใหญ่นะคะว่าถ้าระดับแม่แอฟเอ่ยปากขอสักขนาดเนี้ยสาวคนไหนในปัตตภีเนี่ยเขาจะต้องแบบกล้าไปสู้แม่ได้ละค่ะยอมเลยค่ะ
เออ ค่ะ อืม เออ แต่ว่ากงยูเนี่ยก็เป็นหนุ่มในฝันของสาว
สวยจริง
ๆ ทั่วประเทศแหละนะคุณนะ
ใช่
เพราะว่าเขาก็หล่อจริง
ค่ะ
ๆ ฝีมือการแสดงก็สุดยอดเลยนะคะ
อืม อ่าก่อนไปแม่แอฟจริงๆให้พี่แจ๊กลีนก่อนก็ได้นะคะ
เออ
หายใจเฮือกสุดท้ายเหมือนกัน <laughs> นี่ก็โสดมานานเหมือนกัน
เออ ไม่ใช่โค้งสุดท้ายนะ อันนี้แบบเฮือกสุดท้ายแบบรวยรินแล้วนะคุณผู้ชม
เฮือก จะตายแล้วเออ